สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Toilet Tower Defense และจะลองไปเล่นที่ด่านใหม่กันนะครับ ไปดูกันเลย ดูซิว่าของแจกหมดหรือยัง เดินไปดูก่อน โอ้หมดแล้วเหรอ โอ้ ไม่เป็นไร ไปกันไปเลย โอเค เข้ามาละ เราเริ่มจากการ วาง เอลคาเวล่าวูแมนก่อนเลย วาง และ รอ กด skip เลยแล้วกัน โอเค เดินไปเรื่อยๆ ฐานอยู่ตรงนู้น โอเค วางสตาร์ทีวีได้ โอเค มาต่อ เราอัปเกรดได้หรือยัง โอเค อัปเกรดเอลคอเมล่าวูแมนไป และรอ ต่อไปเรื่อยๆ ก็ไปอัปเกรดซานต้าได้หรือยัง ดูสิ ออโตพุส โอเค เราก็อัปเกรด ซานต้าทีวี และ โอ้ลาส กาเซ็ตทอยเล็ตมา จัดการเลย ทานลูกของข้า โอเค จัดการต่อ อัปเกรด และเก็บตังค์หกพัน ยาวๆ อัปเกรดซานต้าทีวีได้ยังใช้หนึ่งพัน ก็รอเงินอัปเกรดไป และเดินกลับมา และก็ไม่มีอะไรหลุดรอดออกมาได้ โอเควางดีเจได้ยัง รอไว้แถวนี้แหละ ก็ รอ โอเควาง แล้วก็อัปเกรด และตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวอะไรหลุดรอดออกมา ได้เหมือนเดิม จัดการมันเลย หาของข้า อัปเกรด บอสดีเจสปีกเกอร์แมน และ รอ ต่อไป อัปเกรดเอลคอมเมล่าวูแมนและ รอต่อไป เหมือนเดิม กด skip ไป แล้วก็อัปเกรด for ดี เจ และ รอ ต่อไปเรื่อยๆ และรออัปเกรด สามพันห้าร้อย for ดี เจ ก็ เงินรอเงินต่อไป ซานต้าทีวีใช้เงินเท่าไหร่ตอนนี้ มองจากระยะไกลโอเคอันนี้ใช้สองพัน รอเงินไป อัปเกรด และกด skip และรอเงิน ต่อไปเรื่อยๆ รอเงินสองพันและก็รออัปเกรดโอเคอัปเกรดแม็กแล้ว และ มัน เร็วมาก ยี่ปี กี้ไม่วางเรเดียต่อและอัปเกรดเรเดียหนึ่งขั้น ยาว วันนี้ก็มาถึงเว็บสิบเก้าแล้ว แล้วก็ รอเงินอัปเกรด แล้วก็อัปเกรดไปหนึ่งรอบ แล้วก็กด skip และ ออกมาจากประตูไม่ได้แล้ว เย้ ที Mutant Toilet สองจุดศูนย์ มาแล้ว และเลือดหายเป็นแถบเลย และจัดการซะ จงหายไปซะ นี่เนี่ย